สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ท่านผู้ชม ของทวีคนเดิมสู่กูคนขับพ้อกัน มื้อนี้อยู่ทางบ้านห่างๆ <laughs> บ้านห่างๆฮ้อนๆพี่น้องนะครับ โอ้ย อยากมีห้องแอร์เฮ็ดคลิปก็ช่องเพิ่นเนาะพี่น้องที่เย็นดีแอดก็สิบ่ได้ออกไปนั่งอยู่เซเว่น <laughs> ไปเสมอเสมอยืนเป็น10 กว่ากิโลพี่น้องข้ามค่อยมาบ้านเพราะว่าแอด เป็นคนถืกแสงแดดถืกความร้อนบ่ได้มันจะกรอบพี่น้องนะครับทรมาน กรอบแข็งแบบคือใบไม้แห้งพี่น้องเพราะว่าเป็นผิวหนังแห้ง ต้องทาครีมทาหยังตลอดนะพี่น้อง นะครับคลิปนี้เป็นคลิปของหลวงปู่ นิรนามเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ มาเสนอนำ ให้พี่น้องได้ไปจับจองซื้อสลากกินแบ่ง เมื่อกี้กะ FC โทรมาหลายท่าน หลายคนอยู่พี่น้องนะครับบางคนก็บ่ได้รับสายมาก่อนเมื่อวานนี้ก็หลายท่านบ่ได้รับค่าทำคลิป นะครับของ <coughs> ปู่นิรนามพี่น้องนะครับสำหรับปู่นิรนามอยู่ทางสกลนคร นะครับบ่ประสงค์ออกนามแต่ประสงค์ออกแต่ปู่นิรนาม นะครับขอบพระคุณหลายๆสำหรับแนวทางของหลวงปู่นิรนามมื้อนี้ แอดถือโอกาส นั่งเว้าอยู่ทางบ้านพี่น้อง นะครับเอาจากสองสามคลิป ตอนแรกที่ออกไปเซเว่นพี่น้อง ออกไปเซเว่นไปยัง ซื้ออาหาร เอาซื้อข้าวโจก นะครับซื้อข้าวโจกถุงละ30 บาท พอได้ไม่กินแรงพี่น้อง พอได้กินยาบางเมื่อก็กินยาเมื่อก็บ่กินยาเอ็ด อยากทำคลิปเน หมอก็ให้ยาหลายหลาย นะครับเดือนหน้าก็จะไปหาหมออีกเอ็กซเรย์อีก นะครับเพราะว่าเลงช่วงนี้ปอดบ่ดีปอดขึ้นฝ้า ปอดขึ้นฝ้าคักพี่น้องบ่ดำเด้ดอกขึ้นฝ้า แล้วก็ หันใจบ่อิ่มพี่น้องเมื่อย บ่คือแต่ก่อน ก่อนพุ่นอยู่ขอนแก่น6 ปี แล่นออกกำลังกายเสมอเสมอยามมื้อเช้าพี่น้องร่างกายแข็งแรงแล่นขึ้นสั้นสาม สบายเลย แต่ช่วงนี้ย่างไปน้อยเดียวก็เมื่อยแล้ว หรือว่า ค่าเฮ็ดแต่คลิป นะครับแต่ก่อนในแอปเนี่ย บ่ได้เฮ็ดคลิป YouTube เนาะพี่น้อง นะพอตอนเช้าที่ออกกำลังกายตอนแรกก็ออกกำลังกายจังซี่มันก็เลย ร่างกายก็พอสู้ได้ไปได้ แต่เดี๋ยวนี้นี่บ่ได้ออกกำลังกายจักเที่ย ตื่นขึ้นมามันตั้งต่อคลิปโลด นะครับ ก็เลย อ่อนกำลังพี่น้อง ไปหาหลวงปู่อยู่วัดขอนแก่นพี่น้อง หลวงปู่ว่าหลวงปู่ 86 ปี <laughs> หลวงปู่ว่าหลวงปู่ 86 ปีหลวงปู่ก็บ่เฒ่าปานทวีคนเดิม <laughs> พี่น้องเฮ้ยหลวงปู่ว่าแอดเฒ่าก็ปู่หลวงปู่ท่าน เอาก็แม่นแล้วเนาะหลวงปู่คนป่วยเนาะดอกป่วยมา8 ปี หลวงปู่บ่ป่วยก็ธรรมดาทั้งนั้นละพี่น้องท่านคนป่วย คนโทรมกินข้าวบ่ได้ มันกะบ่อึดแนวที่ เบิ่งก็เบิ่งแล้วก็บ่ดีพี่น้องเนาะ เบิ่งแล้วก็บ่ดีแล้วคนป่วยคนโทรมบ่คือคนบ่ป่วยเด้คนบ่ป่วยเบิ่งบ่ได้เป็นตากินตาอยาก เป็นตาจับตาบายเป็นตาเบิ่งตาชม ซั่นแล้วพี่น้อง แล้วก็สคนป่วยแน่เบิ่งบ่ได้ตาขี้เดียด เห็นหน้าเราบ่อยากเว้านำพุ่นแล้วผู้ลางคนขี้เดียดเฮา ย้อนว่าเฮาผู้ร้าย เกิดเป็นคนผู้ร้ายมันก็ผู้ร้ายย้อนหนึ่ง ป่วยล่ะพี่น้องสองก็ บ่หล่อบ่เหลาแน่ นะครับแถมมาป่วยอีกมันก็ยังผู้ร้ายตื่ม <laughs> เอาเว้าสู่กันฟังเกี่ยวกับเวลาได้เวลา4 นาที เดี๋ยวพี่น้องนะครับให้พี่น้องเบิ่งตัวเลขนำกันสำหรับเลขปู่นิรนามให้พี่น้องชม ตัวเลข ของเก่าปู่นิรนามพี่น้องนะครับ นะปู่นิรนาม งวดที่ผ่านมาหลักฐานเก่าเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งนำกันครับพี่น้อง พี่น้องนี่ก็คือหลักฐานเก่า นะครับของปู่นิรนาม จากสกลนครพี่น้องสำหรับงวดที่ผ่านมา ให้570 459แล้วก็59แล้วก็70เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้หลุดพี่น้องนี่คือหลักฐานเก่าเว้าสู่พี่น้องฟังนำกัน แล้วพี่น้อง FC ก็สิว่าบ่เห็นหลักฐานเก่าของปู่นิรนาม แบบนี้คือหลักฐานเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับหลักฐานเก่าของหลวงปู่นิรนาม นะครับ พิจารณาเบิ่งให้มันดีก่อนจะลงทุนพี่น้องนะครับสองทางเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ หาหลักฐานเก่าให้พี่น้องชมแล้ว นะครับ พี่น้องเบิ่งหลักฐานเก่ากันแล้ว เป็นจังใดพี่น้อง นะครับหลักฐานเก่าเพิ่นกะ ให้มา2.2 หาง นะครับ3ตัวตรง2ชุด2ตัวตรง2ชุด นะครับอ้าวพี่น้องเบิ่งหลักฐานเก่ากันเป็นที่เรียบร้อยวันที่ผ่านมาเพิ่นให้70ออก04นะครับวันนี้ พี่น้องก็สิมาเบิ่งหลักฐานใหม่นำกันงวดประจำวันที่1 กรกฎาคม 2567นะครับหรือว่าปู่นิรนามเพิ่นจะให้ตัวใดถ้าพี่น้องมัก นะครับ พี่น้องก็คอยพิจารณาเบิ่งก่อนเด้อนะครับ ก่อนจะไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลพี่น้องนะครับ ช่องเฮาก็สนับสนุนพี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งเพียงเท่านั้นแหละพี่น้องนะครับเนาะ เอา แอดกินอีหยัง แอดผมมาคือ <coughs> ฝืดคอ <coughs> มาคือฝืดคอเว้าบ่มีเสียงบัดนี้เนี่ยพี่น้อง ทรมานแฮงแฮง หลอดคอมันตีบนะ บางทีก็เว้าก็เสียงเป็นเทปนะครับเนาะ ฝากพี่ฝากน้องสู่คู่ทุกคนนั่นล่ะพี่น้อง เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กันนะครับ การนะครับ เพชรลำเพลินนะครับ พี่น้องไปให้กำลังใจกัน สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ปิดวง ปิดฤดูกาลก็คือวันที่ 29 พี่น้องนะครับ จากนั้นเดือนตุลาคม ชมสาวน้อยเพชรบ้านแพง อยู่ทางบ้านแอดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ค่าจ้าง 300,000 ปลายพี่น้อง พ้อกันเดือนตุลาคม 2567 เจอกันแท้แน่นอน สาวน้อยเพชรบ้านแพง อยู่ทางบ้านแอดพี่น้องนะครับ ชมกันแน่นอนเดือนตุลาคมนะครับ เจอกันแท้แน่นอนพี่น้องนะครับ ฝากพี่น้องทุกคู่ทุกคนพี่น้องนะครับ 1 กรกฎาคมพี่น้องนะครับ มาเบิ่งมาชมนำกันนะครับ สำหรับปู่นิรนามเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็คือ 1 กรกฎาคม 2567 ปู่นิรนามจากสกลนครที่ไม่ประสงค์ออกนาม ให้ต่องวดพี่น้องนะครับ วิ่งบนล่างก็คือ 0 กับ 6 เด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้ 0 กับ 6 พี่น้อง จับคู่นะครับ 02 06 05 68 69 65 นะครับ มีอยู่ 6 ชุด 6 หาง สำหรับเลข 0 เด่น 0 นั้นมีอยู่ 3 ชุด 3 หาง เด่น 6 มีอยู่ 3 ชุด 3 หาง พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับเลขปู่นิรนามมาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ที่ไม่ประสงค์ออกนามพี่น้องนะครับ ประสงค์ออกแต่ว่าปู่นิรนามเพียงเท่านั้นพี่น้องนะครับ พี่น้องเบิ่งนำกันบัดนี้ ของเก่าของใหม่อยู่นำกันนะครับ ปู่นิรนาม ของเก่าก็คือวันที่ 16 มิถุนายน 2567 นะครับ ของใหม่ก็คือ 1 กรกฎาคม 2567 นะครับ จากสกลนครนะครับ งวดนี้เพิ่นให้วิ่ง 0 มี 02 06 และ 05 เพิ่นให้วิ่ง 6 68 69 และ 65 นี่คือแนวทางของหลวงปู่นิรนามนะครับ นำมาเสนอพอให้พี่น้องได้ไปเปรียบเทียบ แยกแยะ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ เอา มักกะจัดละพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เด้อ จอให้พี่น้องได้เบิ่งโดนเติบแล้วล่ะพี่น้องนะครับ นะครับ 1 กรกฎาคมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พี่น้องมักรีบหาจับหาจองซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมและรับฟังเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอพี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาชมนะครับ ขอให้มั่งมีสีสุขพี่น้องนะครับ ความเจ็บอย่าจะได้ ความไข้อย่าจะได้มีมาสู่ผู้ทุกคนนั่นแหละพี่น้องนะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับ จากป้าจากลุงจากพี่จากน้องนะครับ ที่เขาคอยมาผลักมาดัน ขอบคุณ FC ทางชุมแพ ขอบคุณ FC อยู่ทางเพื่อนพี่น้องทางอำเภอประทาย ทางพิมายนะครับ ทางพุทธไธสง ทางศรีสะเกษ ขอบคุณหลายเด้อที่โทรมาถามไถ่ แต่ว่าขอบคุณ FC ทางนครปฐมนะครับ กทม. นะครับ ที่โทรมาคุยมาเล่นนำนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องนะครับ อยู่ทางบ้านม่วงน้อย บ้านหนองกุงน้อยนะครับ บ้านดอนตูม ทางถนนเลี่ยงเมืองจังหวัดมหาสารคาม ขอบพระคุณพี่น้อง FC ทางโกสุม ขอบพระคุณพี่น้อง FC ทางบ้านแพง สุผู้สุคน ขาดบ่ได้ขอบพระคุณหลวงปู่นิรนามทางสกลนคร สำหรับตัวเลขแนวทางงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 นี้ เพิ่นให้ที่ 0 กับ 6 เด้อพี่น้องเด้อ ตัววิ่งตัวรูดเพิ่น 02 06 และ 05 นะครับ ตัววิ่งเพิ่นพี่น้อง สำหรับ 6 เพิ่นให้ 68 69 และ 65 พี่น้องนะครับ เอาขึ้นใจจำให้ดี มักรีบหาจับหาจองซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ทางช่องเฮาบ่สนับสนุนพี่น้องไปหาเล่นการพนันแต่อย่างใด ผม ทวีคนเดิมนำเสนอให้พี่น้องได้ชมกันเป็นที่เรียบร้อย ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้องที่ยังให้ความเมตตา ที่ให้ยังความฮักความแพงเข้ามาเบิ่งมาชมให้นะครับ สำหรับคลิปนี้อำลาพรากจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้พี่น้อง สวัสดีครับ